ทางในชุมชนก็ดีสถานประกอบการก็ดีว่าทำอย่างไรเนี่ยเรามีที่ดูแลเด็กเล็กนะครับแล้วก็สามารถทำให้มีการดูแลใกล้ชิดแล้วก็ถ้าสามารถทำให้สามารถยังอยู่กับพ่อแม่ได้ด้วยก็จะเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการสร้างครอบครัวที่มีความเข้มแข็งนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ก็ยังเป็นนโยบายซึ่งกำลังจะขับเคลื่อนต่อไปอีกนะครับก็เป็นงานทางด้านสังคมซึ่งเราก็ได้ให้ความสำคัญนะครับแม้กระทั่งในแผนที่เราเรียกกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยผมแยกออกมาเป็นงานทางด้านสังคมในเรื่องการศึกษาสาธารณสุขในเรื่องของการพัฒนาที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวเนี่ยเป็นพิเศษให้นโยบายเรื่องนี้เป็นพิเศษแล้วก็ คงจำได้ว่าเรื่องเด็กเล็กเนี่ย ก็ก็เติมเข้าไปทีหลังเหตุผลที่เติมเข้าไปทีหลังในเรื่องเด็กเล็กเนี่ยก็ ก็อาจจะเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างนิดหน่อย ก็คือว่ามันไม่แน่ใจว่ามันอยู่กับใครสาธารณสุขศึกษาพัฒนาสังคมมหาดไทยหรือแรงงานนะฮะบางทีตรงนี้ก็เลยเป็นปัญหาว่าบางครั้งยังขาดเจ้าภาพสักนิดหนึ่งผมกำลังพยายามที่จะรวบรวมตรงนี้นะครับแล้วก็คิดว่าสสสกับทางองค์กรของภาคเอกชนเนี่ยน่าจะมีบทบาทสำคัญมากในการมาทำเรื่องนี้ต่อไป
ค่ะ ค่ะได้ฟังแบบนี้น่าจะสบายใจมากยิ่งขึ้นนะคะท่านนายกบอกว่ารัฐบาลพร้อมสนับสนุนอย่างเต็มที่ค่ะแล้วก็ยังมองไกลไปถึงเรื่องของสภาวะของครอบครัวไทยก็มีปัญหา สามสี่ ข้อที่ท่านบอกว่ากำลังเร่งทำอยู่ในขณะนี้นะคะมาถึงเรื่องของการบำบัดซึ่งท่านนายกก็ให้ความสำคัญนอกเหนือจากงานปราบปรามที่ทางรัฐบาลทำอย่างจริงจังนะคะการบำบัดนั้นเรามีอยู่สามระบบด้วยกันสมัครใจบังคับบำบัดแล้วก็ต้องโทษนะคะตรงนี้อยากเรียนเชิญนายแพทย์บุญเรืองได้ให้รายละเอียดนะคะว่าที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างเชิญค่ะ
เรียนกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีที่เคารพครับสำหรับการบำบัดรักษานะครับของ เราขณะนี้เนี่ยนะครับเรา มีการบำบัดรักษาทั้งหมดสามระบบด้วยกันนะครับก็คือระบบสมัครใจระบบบังคับบำบัดแล้วก็ระบบระบบต้องโทษนะฮะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่ติดยาเสพติดเนี่ยนะครับเราถือว่าเป็นผู้ป่วยนะครับเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางสมองนะครับแล้วก็เป็นโรคชนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ทำให้
ค่ะ ค่ะ
เนื้อสมองเนี่ยถูกทำลายนะครับเพราะฉะนั้น คนที่ติดยาเสพติดเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นคนป่วยนะครับที่ผ่านมานะครับเรา มักจะ รอให้คนไข้เนี่ยมามารักษาเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็แต่ในช่วงหลังเนี่ยนะครับคนที่ติดยาเสพติดก็มักจะไม่คิดว่าตัวเองเป็นผู้ป่วยนะครับไม่คนไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นเป็นโรคนะฮะก็มักจะไม่ค่อยมารักษาเท่าไหร่นะฮะการรักษาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของการถูกเจ้าหน้าที่ดำเนินหรือว่าพาตัวมาเป็นส่วนใหญ่นะครับอีกระบบหนึ่งก็คือระบบของต้องโทษพวกนั้นเนี่ยก็จะมีคดีอื่นด้วยนะครับก็จะไปอยู่ในเรือนจำพวกนั้นก็จะมีกระบวนการบำบัดรักษาเช่นเดียวกันนะครับซึ่ง
ค่ะ
การรักษาของเราขณะนี้เนี่ยนะครับเราถือว่าเป็นประเทศเดียวนะครับในโลกที่มี การรักษาเนี่ยให้ หลากหลายนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะสมัครใจเข้ามาหรือว่าบังคับเข้ามาก็จะมีการรักษาทั้ง ทั้งสองส่วนอย่างมีมาตรฐานรวมทั้งในส่วนของต้องโทษด้วยนะครับเรามีสถานที่รักษาอยู่ขณะนี้ทั่วประเทศนะครับในระบบสมัครใจเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณเกือบ สองพัน แห่งนะครับ แล้วก็ระบบบังคับบำบัดเนี่ยอีกประมาณเกือบแปดสิบแห่งนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของต้องโทษเนี่ยนะครับก็ ทุกเรือนจำนะครับที่มีการดูแลก็จะให้การบำบัดรักษาเช่นเดียวกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับอยากจะเรียนว่าในเรื่องของการบำบัดรักษาเนี่ยนะครับเราใช้กระบวนการการรักษาที่เป็นทางการแพทย์ร่วมกับทางด้าน สังคมด้วยนะครับไม่ใช่กระบวนการ จองจำหรือว่ากระบวนการที่รุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นการรักษาตรงนี้เนี่ยเช่นเดียวกับผู้ป่วยนะครับที่ต้องรับการดูแลรักษาที่ดีนะฮะ เรามีผลของการรักษาเนี่ยนะครับเราพบว่า ของเราเนี่ยนะครับเมื่อประเมินแล้วเนี่ยเรามีผลการรักษาที่ดีที่สุดในโลกนะครับนะครับจากการประเมินจาก
ค่ะ
องค์กรของสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ ให้ ประเมินทั่วทั่วโลกเลยในการรักษาเนี่ยเราพบว่า คนที่เราผ่านการรักษาแล้วเนี่ยไม่กลับไปใช้ยาซ้ำเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมดหกทวีปนะฮะที่เราประเมินกันทั้งหมดแล้วกระบวนการของเราเนี่ย
ค่ะ
รักษาเนี่ยสอดคล้องกับ การเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็สอดคล้องกับการวิธีการดำเนินชีวิตที่ดีที่สุด บำบัดรักษาของเราเนี่ยมีความมั่นใจนะครับที่ให้การดูแล
ค่ะได้ฟังแบบนี้แล้วนายแพทย์บุญเรืองบอกว่ามองผู้ผู้ติดยาคือผู้ป่วย ถ้ามีความต้องการอยากจะหายเราสามารถจะบำบัดรักษาให้หายได้ในช่วงต้นท่านนายกได้บอกว่ามีเป้าหมายเหมือนกันสำหรับระบบสมัครใจต้องการให้ได้ หนึ่งแสนสองหมื่น คนภายในหกเดือนตรงนี้เราจะมีมาตรการในการชักชวนให้ผู้ติดยาหรือว่าให้ญาติๆผู้ติดยาได้พาผู้ติดยาเข้าสู่ระบบการบำบัดแบบสมัครใจยังไงบ้างคะ
ครับ การบำบัดรักษาที่ดีที่สุดก็คือผู้ป่วยนะครับหรือคนที่ติดยาเนี่ยนะครับสมัครใจแล้วเข้ามารับการรักษาก็จะได้ผลที่ดีนะครับการที่จะให้คนที่ติดยาเนี่ยนะครับแล้วก็
ค่ะ
เข้ามารักษาตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะต้องเป็นผู้ปกครองนะครับพ่อแม่จะต้องตระหนักแล้วก็เข้าใจนะครับแล้วก็รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยเป็นการเจ็บไข้ได้ป่วย ครับคนที่เวลาลูกติด ลูกไม่สบายเป็นหวัดต่อมทอนซิลหรือว่าโรคกระเพาะต่างๆเนี่ยนะครับก็ยังพาไปรักษาเพราะฉะนั้นคนที่ติดยาเสพติดต้องทราบเช่นเดียวกันคือคนที่ไม่สบายนะครับแล้วก็ต้องพามารักษาการที่จะได้คนเป้าหมายมาได้ขนาดนี้เนี่ยนะครับเราพบว่าชุมชนนะครับจะต้อง มีส่วนร่วมในการที่จะค้นหานะครับแล้วก็ให้ความสำคัญ ที่ผ่านมาเราพบว่า เรามักจะให้เจ้าหน้าที่ไปจับนะฮะการไปจับมาตรงนี้เนี่ยก็เท่ากับว่าเหมือนกับ จำยอมแล้วก็มีความรู้สึกว่าเป็นความผิดอันที่จริงแล้วเนี่ยการติดยาถือว่าเป็นเป็นโรคนะฮะ เพราะฉะนั้นชุมชนจะต้องมีกระบวนการค้นหาซึ่งกระทรวงมหาดไทยเนี่ยครับได้ดำเนินการให้ ให้ชุมชนเนี่ยนะครับได้มีการค้นหา ได้ทำกระบวนการประชาคมนะครับประชาคมอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือในเรื่องของ
ค่ะ
พระคุณเจ้านะครับที่จะ ให้ กระบวนการตรงนี้เนี่ยนะครับกล่อมเกลาใจนะครับแล้วก็สามารถที่จะนำเข้ามาสู่กระบวนการได้ อีกอันหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่า ถ้าเผื่อเราอยากจะให้คนติดยามารักษาเยอะๆนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับเมื่อเรารู้เราทราบนะครับแทนที่เราจะดำเนินการตามกฎหมายนะครับก็คือส่งฟ้องแล้วก็เข้าสู่ระบบบังคับบำบัดเราอาจจะให้โอกาสคนเหล่านี้เนี่ยนะครับเมื่อเราพบเราเจอเนี่ยให้เขามาสู่กระบวนการบำบัดรักษาด้วยความสมัครใจก่อนตอนนี้ก็จะเป็นแนวทางที่จะเราได้คนเหล่านี้เนี่ยเข้ามาสู่กระบวนการรักษาครับครับ
ค่ะเป็นวิธีการที่จะนำไปสู่เป้าหมายที่ท่านนายกได้พูดถึงนะคะหลังจากผ่านการบำบัดรักษาเรียบร้อยแล้วเมื่อกลับมาใช้ชีวิตในสังคมนะคะทางรัฐบาลเองมีนโยบายอย่างไรบ้างในการให้โอกาสคนดีได้กลับเข้ามาใช้ชีวิตเหมือนกับคนที่ไม่เคยติดยาค่ะ
ครับจริงๆแล้วในภาพรวมของ <coughs> การให้โอกาสคนนะครับผมคิดว่ารัฐบาลก็จะมีมาตรการและก็นโยบายถ้าในทางเศรษฐกิจเนี่ยก็คือเรื่องของการฝึกอบรม
ค่ะ
นะครับแล้วก็ฝึกอาชีพนะซึ่งจะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับขณะเดียวกันเนี่ยถ้าฟังจากทุกๆท่านที่ทำงานเนี่ยผมคิดว่าทัศนคติของคนในสังคมเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ
ค่ะ
จริงอยู่นะครับเราก็ร่วมกันในการที่จะต่อต้านยาเสพติดแต่ว่าถ้ามีคนของเรานะฮะซึ่งหลุดเข้าไปอยู่ในวงจรวันนี้เนี่ยพร้อมที่จะกลับเข้ามาสู่ในสังคมเนี่ยเราก็ต้องช่วยกันในการที่จะต้อนรับเขากลับเข้ามานะครับถ้าเรายังมีทัศนคติซึ่ง ทำให้ผลักเขากลับไปอีกนะครับมันก็จะเป็นปัญหานะครับแล้วก็ผมผมผมอยากจะเรียนว่าอันนี้ก็เป็นจุดที่มีความละเอียดอ่อนมากอยู่แล้วนะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยกว่าจะดึงแต่ละคนกลับมาได้นะครับถ้าหากว่าเราไปผลักเขานิดเดียวนะครับก็กลับเข้าไปนะครับแล้วก็เรื่องปัญหาของยาเสพติดอย่างที่ผมย้ำเมื่อสักครู่นะครับจริงๆเรื่องที่มันไม่ดีเนี่ยครับมันมักจะโยงโยงใยกันไปกับเรื่องอื่นๆที่ไม่ดีด้วย นะครับแล้วก็คนที่ทำอะไรไม่ดีก็มักจะไปทำไม่ดีหลายๆเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเราก็ต้องต้องต้องรีบที่จะให้โอกาสเขานะครับเพราะว่าอย่างยกตัวอย่างเนี่ยกรณีของผู้เสพซึ่งเราถือเป็นผู้ป่วยเนี่ยนะฮะถ้าเราไม่สามารถดึงเขากลับมาได้เร็วเนี่ยไม่ช้าไม่นานเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของผู้ค้าเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายนะครับเราก็ต้องพยายามที่สกัดกั้นเพราะนั้นการให้โอกาสตรงนี้เนี่ยรัฐบาลยืนยันนะครับว่าว่าให้โอกาสคนทุกๆคนนะครับที่ต้องการที่จะมาเป็นพลเมืองที่ดีต้องการที่จะพัฒนาตัวเองครับ
ค่ะรัฐบาลทำอย่างเต็มที่พวกเราทุกคนก็ต้องช่วยกันด้วยนะคะอย่างที่ท่านนายกได้บอกค่ะอยู่ที่ทัศนคติทุกคนต้องให้โอกาสกับคนที่มีความตั้งใจจะกลับคืนสู่สังคมนะคะช่วงนี้จะเป็นคำถามจากท่านชมทางบ้านค่ะคำถามแรกนะคะ มีคำถามถึงท่านนายกรัฐมนตรีด้วยว่ามีความเป็นไปได้ไหมที่อยากจะเพิ่มจากห้ารั้วเป็นหกรั้วอยากให้เพิ่มรั้วโรงงานเข้ามาด้วย
อ๋อสถานประกอบการ
ค่ะ
ก็เป็นความคิดที่ดีนะครับเป็นความคิดที่ดีแล้วก็
ค่ะ
ผมคิดว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะก็คือกระทรวงแรงงานนะครับก็คงไม่ไม่ไม่ขัดข้องนะครับผมก็จะรับเรื่องนี้ไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเติมในส่วนของมาตรการในการที่จะเข้าไปสู่ในส่วนของสถานประกอบการด้วยครับ
ค่ะ ค่ะเรื่องของเจ้าหน้าที่ท่านพูดตอนต้นของรายการเหมือนกันนะคะว่าที่แย่ก็คือบางครั้งมีเจ้าหน้าที่เข้าไปรับรู้เรื่องของยาเสพติดนะคะก็ตรงกับคำถามที่ท่านชมทางบ้านถามมาเหมือนกันว่าถ้าเป็นแบบนี้รัฐบาลจะมีการป้องกันอย่างไรรวมไปถึงเรื่องของการร้องเรียนด้วยนะคะบางทีร้องเรียนไปที่เจ้าหน้าที่ตำรวจหลายพื้นที่